สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะครูจะมาสอนเรื่องการคูณเลขยกกำลังนะคะ ซึ่งใน อี พี ที่แล้วนะคะ เรารู้จักนิยามของเลขยกกำลังกันไปแล้ว ส่วนวันนี้นะคะเราจะมาเรียนในเรื่องของการคูณเลขยกกำลัง ซึ่งการคูณเลขยกกำลัง สมบัติของการคูณเลขยกกำลังนะคะ ก็คือว่า เมื่อ a เป็นจำนวนใดๆ m และ n เป็นจำนวนเต็มบวก เต็มบวกนะคะ ย้ำนะคะ เต็มบวกนะคะ ซึ่งถ้า a ยกกำลัง m แล้วคูณกับ a ยกกำลัง n จะได้ว่า a ยกกำลัง m บวก n เพราะฉะนั้นโดยทั่วไปนะคะ เราก็จะบอกว่าเนี่ยนะ ถ้าเลขยกกำลังฐานเหมือนกันคูณกันนะ ฐานต้องเหมือนกันด้วยนะคะ ฐานเหมือนกันคูณกันให้เอาเลขชี้กำลังไปบวกกัน อ่ะ นี่คือสมบัติ ทีนี้เราไปดูกรณีที่เป็นตัวเลขบ้าง มันจะได้เข้าใจมากขึ้นนะคะ ไปดูตัวอย่างที่หนึ่งค่ะทุกคน จงหาผลคูณ ห้า ยกกำลังสาม คูณ ห้า ยกกำลังสี่ ก่อนอื่นเช็คก่อนนะ ฐานเป็นตัวเดียวกันไหมคะ ฐานเป็นตัวเดียวกัน เพราะฉะนั้นเราสามารถเขียนได้เลยว่า ห้า ยกกำลังสาม คูณกับ ห้า ยกกำลังสี่ จะได้ว่า ห้า ยกกำลัง เอาเลขชี้กำลังไปบวกกัน เพราะฉะนั้นข้อนี้ก็เลยตอบ ห้า ยกกำลังเจ็ดนะคะ นี่คือตัวอย่างที่หนึ่ง โอเคไหม ต่อมาไปดูตัวอย่างที่สองค่ะ อ่า ตัวอย่างที่สองนักเรียนสังเกตไหมว่า ฐานมันไม่เหมือนกันถูกต้องปะคะ ฐานไม่เหมือนกัน เพราะอะไรอ่ะ ตัวหนึ่งเป็น สี่สิบเก้า อีกตัวหนึ่งฐานเป็น เจ็ด แต่นักเรียนรู้ไหมคะว่าจริงๆแล้ว สี่สิบเก้า มันก็คือ เจ็ด คูณ เจ็ด ซึ่ง สี่สิบเก้า ก็คือ เจ็ด ยกกำลังสอง เพราะฉะนั้นครูสามารถแทนได้เลยนะคะว่า สี่สิบเก้า เนี่ยก็คือ เจ็ด ยกกำลังสอง คูณอยู่กับ เจ็ด ยกกำลังสิบ เพราะฉะนั้นตอนนี้ฐานเหมือนกันคูณกัน เอาเลขชี้กำลังไปทำอะไรกันนะคะ เอาเลขชี้กำลังไปบวกกัน ก็จะได้เป็น เจ็ด ยกกำลังสอง บวก สิบ เพราะฉะนั้นคำตอบของเราในข้อนี้ก็คือ เจ็ด ยกกำลัง สิบสอง นะคะ โอเค อันนี้เป็นตัวอย่างง่ายๆ เนาะ อ่ะ โอเค ทีนี้ไปดูตัวอย่างที่สามกันนะคะ ตัวอย่างที่สามค่ะทุกคน อ่า มันมีอะไร นักเรียนสังเกตไหมว่า ตอนนี้ฐาน ฐานตัวข้างหน้าเป็นลบสามนะคะ แต่ฐานตัวข้างหลังเป็นอะไร เป็นสาม ซึ่งสามกับลบสามนี่ไม่เท่ากันถูกต้องปะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวครูขออธิบายข้อสังเกตตรงนี้นิดนึงนะคะ นักเรียนคะ ลบสามยกกำลังสี่ ลบสามยกกำลังสี่มีค่าเท่าไหร่ มีค่าเป็นอะไรคะ ถ้านักเรียนไม่ชัวร์นักเรียนก็ต้องมากระจายแบบนี้ก่อนนะ มันคือลบสามคูณกันสี่ตัวถูกต้องปะคะ อ่า เพราะฉะนั้นสองลบสามคูณลบสาม สองตัวแรกได้เก้า เพราะลบคูณลบเป็นบวกถูกต้องปะคะ คู่ที่สองก็ได้เก้า เพราะฉะนั้นลบสาม ยกกำลังสี่มันก็คือแปดสิบเอ็ดถูกต้องไหม ซึ่งนักเรียนคะ แปดสิบเอ็ดเนี่ยนะ เอาจริงๆแล้วอ่ะ ถ้าครูเขียนสามยกกำลังสี่เนี่ย มันก็เป็นแปดสิบเอ็ดเหมือนกัน นั่นแสดงว่าอะไรคะนักเรียน นั่นแสดงว่าลบสามยกกำลังสี่กับสามยกกำลังสี่เนี่ย มันมีค่าเป็น แปดสิบเอ็ดเท่ากัน ถูกต้องไหม อ่ะ เพราะฉะนั้นพอมันเท่ากันแล้วเนี่ยค่ะ ครูก็สามารถเปลี่ยนได้เลยถูกต้องปะ เปลี่ยนเป็นอะไรอ่ะ อันนี้คือเราทดเลขนะคะ เปลี่ยนเป็นอะไร จากลบสามยกกำลังสี่ ซึ่งกับสามกำลังห้าเนี่ย มันจะไม่สามารถใช้สมบัติการคูณได้ เพราะฐานมันไม่เท่ากัน เพราะฉะนั้นนักเรียนสามารถเปลี่ยนจากลบสามทั้งหมดยกกำลังสี่เปลี่ยนเป็นอะไรได้คะ เปลี่ยนเป็นสามยกกำลังสี่ไปเลย เพราะอะไรล่ะ ก็เพราะว่ามันมีค่าเป็นแปดสิบเอ็ดเท่ากันไงคะ เราก็เลยสามารถเปลี่ยนมันได้เลย ดังนั้นจริงๆแล้วโจทย์ของเราก็คือสามยกกำลังสี่คูณอยู่กับสามยกกำลังห้า ดังนั้นข้อนี้ก็เลยตอบ เอาเลขชี้กำลังไปรวมกัน ข้อนี้ตอบสามยกกำลังเก้านะคะ อ่ะ อันนี้คือเราต้องสังเกต โอเคไหม อ่ะ ทีนี้ลักษณะ คล้ายๆกันค่ะ ขอไปที่ตัวอย่างที่สี่เลยนะคะ ตัวอย่างที่สี่อีกแล้วนักเรียนสังเกตตัวฐานค่ะ ข้างหน้าเป็นลบห้าใช่ไหมฐาน แต่ข้างหลังเป็น ฐานห้า เพราะฉะนั้นมันไม่สามารถคูณกันได้ ดังนั้นเราสามารถเปลี่ยนได้นะคะทุกคนว่า ลบห้า ยกกำลังหกเนี่ยนะ มันจะมีค่าเท่ากับห้ายกกำลังหกนะคะ โอเคไหม เพราะฉะนั้น จากลบห้ายกกำลังหกครูเปลี่ยนได้เลยนะ เปลี่ยนได้เป็นอะไร เปลี่ยนได้เป็นห้ายกกำลังหก คูณอยู่กับห้ายกกำลังสอง เพราะฉะนั้นข้อนี้ก็คือห้ายกกำลังหกบวกกับ สอง ข้อนี้ตอบอะไรคะ ห้ายกกำลังแปด อ่า อันนี้คือกรณีแรกนะนักเรียน ทีนี้ครูขอใช้คำว่าหรือ หรืออะไรล่ะ หรือนักเรียนเห็นห้ายกกำลังสองไหมคะ หรือห้ายกกำลังสองเนี่ยมันก็มีค่าเท่ากับ ลบห้า ยกกำลังสองก็ได้นะ เพราะฉะนั้นจากลบห้ายกกำลังหก ลบห้าทั้งหมดยกกำลังหก จากห้ายกกำลังสองเนี่ยค่ะครูเปลี่ยนได้เป็นอะไร เปลี่ยนได้เป็นลบห้าทั้งหมดยกกำลังสองเพราะฉะนั้นตอนนี้ฐานมันเหมือนกันแล้วถูกต้องไหม ฐานมันเหมือนกันแล้วนักเรียนก็จะได้เป็นลบห้าทั้งหมดยกกำลังหกบวกสองเพราะฉะนั้นข้อนี้ก็สามารถตอบได้สองคำตอบ ก็คือ ห้า ยกกำลังแปดก็ได้หรือลบห้าทั้งหมดยกกำลังแปดก็ได้เหมือนกัน อ่ะทีนี้จากตัวอย่างที่สามกับตัวอย่างที่สี่นะคะครูสามารถสรุปได้นะว่า ถ้าฐานมันติดลบ ขอสรุปใส่ตรงนี้เนาะ ถ้าฐานติดลบ ฐานติดลบ แล้วเลขชี้ เลขชี้กำลัง เป็นจำนวนคู่ เราสามารถที่จะเปลี่ยนฐานจากลบเป็นบวกได้ เปลี่ยนฐานจากลบให้เป็นบวกได้ หรือเปลี่ยนจากบวกให้เป็นลบก็ได้ไม่ว่าจะเป็น สองยกกำลัง สี่ก็อาจจะเป็นลบสองทั้งหมดยกกำลังสี่ก็ได้เหมือนกันเพราะอะไรคะเพราะเลขชี้กำลังมันเป็นเลขคู่เลขคู่ก็เช่นสอง สี่ หก แปด สิบอย่างเงี้ยนะหรืออาจจะเป็นลบสิบเอ็ดทั้งหมดยกกำลังสิบค่ะ ลบสิบเอ็ดทั้งหมดยกกำลังสิบนักเรียนดูเลขชี้กำลังเป็นเลขคู่ไหมเป็นเลขคู่แสดงว่าเปลี่ยนจากลบสิบเอ็ดให้เป็นสิบเอ็ดได้เลยโอเคไหมคะ ใช้ได้แค่กับเลขชี้กำลังที่เป็นจำนวนคู่เท่านั้นนะถ้าเลขชี้กำลังเป็นจำนวนคี่จะไม่สามารถเปลี่ยนได้โอเคไหมคะ อ่ะนี่คือหนึ่งหลักการที่เราต้องรู้โอเคไหมทีนี้เราจะไปดูที่แบบฝึกหัดกันเลยนะคะแบบฝึกหัดที่ สามจุดสอง กอไก่ เราไปดูที่ข้อแรกค่ะนักเรียน อ่าเขาบอกว่าอะไรจงเขียนผลคูณของจำนวนต่อไปนี้ในรูปของเลขยกกำลังนักเรียนคะข้อแรกฐานเหมือนกันเปล่า ฐานเหมือนกันถูกต้องไหมก็เอาเลขชี้กำลังไปบวกกันได้เลยเพราะฉะนั้นข้อแรกตอบอะไรคะ ห้าบวกแปดเป็นสิบสามโอเคไหม เสร็จแล้วนะข้อแรก ข้อที่สองแล้วค่ะนักเรียนอ่าทีนี้ข้อที่สองเลขแปดตัวที่เขียนอยู่เฉยๆไม่มีเลขชี้กำลังเราก็ต้องเข้าใจนะว่าการที่มันไม่เขียนเนี่ยจริงๆมันคือการยกกำลังหนึ่ง ใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นข้อนี้ก็จะได้แปดยกกำลังหนึ่งบวกเก้าข้อนี้ตอบแปดยกกำลังสิบ อ่ะทีนี้ข้อที่สาม นักเรียนคะเห็นลบเจ็ดกับเจ็ดถูกต้องปะซึ่ง ฐานมันไม่เหมือนกันฐานไม่เหมือนกันเพราะฉะนั้นนักเรียนเห็นเลขแปดเป็นเลขชี้กำลังไหมคะ นักเรียนเห็นเลขแปดเป็นเลขชี้กำลังแสดงว่าจากลบเจ็ดกำลังแปดเนี่ยครูเขียนเป็นเจ็ดยกกำลังแปดก็ได้ถูกต้องปะ ดังนั้นข้อนี้ก็เลยได้เจ็ดยกกำลังสามไปบวกกับ แปดข้อนี้ตอบเจ็ด ยกกำลังสิบเอ็ดนะคะ อ่ะข้อที่สี่ก็เห็นฐานเหมือนกันแล้วก็เอาเลขชี้กำลังไปรวมกันได้เลย หกบวกเจ็ดเป็น สิบสามข้อนี้ตอบลบสองยกกำลัง สิบสามนะคะ โอเคข้อห้าค่ะข้อห้าตอนนี้ฐานเหมือนกันแล้วก็เอาเลขชี้กำลังไปรวมกันได้เลย สามบวกห้าใช่ไหมคะครูขอเขียนแปดไปเลยนะ ข้อหกก็ฐานเหมือนกันแล้วเอาเลขชี้กำลังไปรวมกันเลยค่ะ สี่บวกสามเป็นเจ็ดนี่คือคำตอบของเรา ข้อเจ็ดก็เหมือนกันนะนักเรียนดูที่ฐานฐานเหมือนกันแล้วถูกต้องปะคะฐานเหมือนกันแล้วเอาเลขชี้กำลังไปบวกกันได้เลยข้อนี้ก็เลยตอบ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง ทั้งหมดยกกำลังสองบวกสามเป็น ห้าโอเคไหม อ่ะทีนี้ข้อที่แปด ข้อที่แปดเนี่ยนักเรียนสังเกตนิดนึงนะคะตอนนี้ฐานยังไม่เท่ากันถูกต้องปะเพราะอันนึงเป็นหนึ่งส่วนสอง แต่อีกอันนึงคืออะไรคะคือ ศูนย์จุดห้า นักเรียนคะหนึ่งส่วนสองคืออะไรนะ หนึ่งส่วนสองเนี่ยก็คือ ศูนย์จุดห้า ถูกต้องปะคะถ้านักเรียนหารออกมานะแสดงว่าจากเศษหนึ่งส่วนสองทั้งหมดยกกำลังสี่ครูสามารถเปลี่ยนเป็น ศูนย์จุดห้า ทั้งหมดยกกำลังสี่ได้เลยคูณอยู่กับ ศูนย์จุดห้า ยกกำลังสอง ดังนั้นฐานเหมือนกันแล้วจับเลขชี้กำลังรวมกันได้เลยค่ะ สี่บวกสองเป็นหกนะคะ โอเคไหม อ่ะทีนี้ดูข้อที่เก้าข้อที่เก้านักเรียนอาจจะ ต้องเปลี่ยนฐานก่อนนักเรียนรู้ไหมคะว่าสาม สี่ สามเกิดจากอะไร สามสี่สาม เกิดจาก เจ็ด คูณ เจ็ด คูณ เจ็ด นะ โอเคไหม แล้ว สี่สิบเก้า คืออะไรอะ เกิดจาก เจ็ด คูณ เจ็ด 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 สี่สิบเก้า เพราะฉะนั้นอันแรกค่ะ สามสี่สาม คือ เจ็ด คูณกัน สาม ตัว แสดงว่ามันก็คือ เจ็ด ยกกำลัง สาม คูณอยู่กับ สี่สิบเก้า ซึ่ง สี่สิบเก้า คือ เจ็ด ยกกำลัง สอง เพราะฉะนั้นฐานเหมือนกันแล้วเอาเลขชี้กำลังไปบวกกันได้เลย ก็เลยตอบ เจ็ด ยกกำลัง ห้า โอเคไหมคะ อันนี้คือข้อที่ เก้า ต่อไปข้อที่ สิบ อ่า ข้อที่ สิบ คืออะไร นักเรียนเห็นเลขลบยี่สิบเจ็ดไหมคะ ลบยี่สิบเจ็ด เกิดจากอะไร เกิดจากลบสามคูณลบสามคูณลบสาม ถูกต้องไหม มันคือลบสามคูณกันอยู่สามตัวนะคะ ทีนี้ เจ็ดสองเก้า คืออะไรอะ เจ็ดสองเก้า เนี่ยนะนักเรียน อ่า มันคือลบสามคูณกันอยู่หกตัว อ่ะ หกตัวนะคะ เพราะฉะนั้นจากก้อนแรกค่ะ ลบสามคูณกันอยู่สามตัวก็คืออะไรนะคะ ก็คือลบสามทั้งหมดยกกำลังสาม คูณกับอะไรเอ่ย ลบสามมีอยู่หกตัวก็คือลบสามทั้งหมดยกกำลังหก เพราะฉะนั้นข้อนี้เราก็สามารถตอบได้เลยว่ามันคือลบสามทั้งหมดยกกำลังหกบวกสามเป็นเก้า นี่คือคำตอบ อันนี้เลขอาจจะดูเยอะหน่อยนะคะ แต่ก็ใช้หลักการพื้นฐาน ทีนี้ดูข้อ สิบเอ็ด ค่ะทุกคน ข้อ สิบเอ็ด เขาบอกว่าอะไรคะ สาม ยกกำลัง m คูณกับ สาม ยกกำลัง n เมื่อ m และ n เป็นจำนวนเต็มบวก นักเรียน สาม ยกกำลัง m กับ สาม ยกกำลัง n คูณกันอยู่ การคูณกันอยู่ให้เอาเลขชี้กำลังไปรวมกัน เพราะฉะนั้นข้อนี้ก็ตอบ สาม ยกกำลัง m บวก n มันบวกออกมาไม่ได้เราก็ติดไว้เท่านี้ค่ะ ข้อ สิบสอง ก็เช่นกัน ฐาน x ใช่ไหมคะ ก็จะได้ x เอาเลขชี้กำลังไปบวกกัน เราก็จะได้แบบนี้ออกมา โอเคไหม อันนี้คือข้อหนึ่งใหญ่ในแบบฝึกหัดที่ สามจุดสอง กอไก่ค่ะ แต่มันยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะทุกคน อ่ะ เพื่อความรวดเร็วนะคะ เราไปดูที่ข้อสองใหญ่กันเลย ข้อสองใหญ่มีอยู่สิบข้อ แต่เราต้องใช้เวลานิดนึงเนาะ อันนี้ครูขอแบบ รวดไปเลยได้ไหม นักเรียนคะ สอง สองเฉยๆ แสดงว่าเลขชี้กำลังเป็นหนึ่ง ดังนั้นทุกคนก็เอาเลขชี้กำลังทั้งสามตัวใช่ไหม หนึ่งบวกสามเป็นสี่ สี่บวกสี่เป็นแปด ข้อนี้ก็เลยตอบสองยกกำลังแปด ข้อสองล่ะคะนักเรียน ข้อสองนักเรียนสังเกตไหมว่า มันมีลบ แต่อีกตัวหนึ่งไม่มีลบ แต่เห็นเลขอะไรคะ เห็นเลขชี้กำลังเป็นเลขคู่ใช่ปะ การที่เลขชี้กำลังเป็นเลขคู่เราสามารถเปลี่ยนได้เลย จากลบสามก็เปลี่ยนเป็นอะไรคะ เป็นสามยกกำลังสองคูณอยู่กับสามยกกำลังสาม อันนี้จากลบสามแล้วยกกำลังคู่ก็เปลี่ยนเลยเป็นสามยกกำลังสี่ไปเลย เพราะฉะนั้นก็บวกเลขออกมาค่ะ สองบวกสามบวกสี่เป็นเก้า ข้อนี้ตอบสามยกกำลังเก้า นี่คือข้อที่สอง อ่ะ ต่อมา นักเรียนคะ ข้อที่สามเลขแปด แปด มัน มันสามารถปรับเป็นเลขสองได้ปะ จริงๆแล้วเลขแปดคืออะไร แปดเกิดจาก สองคูณสองเป็นสี่ สี่ สองเป็นแปด แสดงว่าเลขแปดเนี่ยก็คือ สองยกกำลังสาม ใช่ไหมคะ สองยกกำลังสามคูณอยู่กับสองยกกำลังสาม แต่ทีนี้เลขชี้กำลังเป็นเลขคู่ จากลบสองเปลี่ยนเป็นสองยกกำลังสี่ได้เลย เพราะฉะนั้นข้อนี้ สามบวกสามเป็นหก หกบวกสี่เป็นสิบ ข้อนี้ก็เลยตอบสองยกกำลังสิบนะคะ ทันไหมเอ่ย อ่ะ ไปต่อเลยนะคะ นักเรียนดูข้อที่สี่ค่ะ อ่ะ ข้อนี้ ห้า ก็คือห้ายกกำลังหนึ่งเนี่ยใช่ไหม ยี่สิบห้า เกิดจากอะไรนะ ห้าคูณห้าใช่ปะคะ แสดงว่ามันคือห้ายกกำลังสอง ทีนี้เห็นเลขชี้กำลังเป็นเลขคู่อีกแล้ว เปลี่ยนเลยค่ะ จากลบห้าก็เป็นห้ายกกำลังสี่ได้เลย เพราะฉะนั้นก็เอาเลขชี้กำลังบวกกันค่ะทุกคน หนึ่งบวกสองเป็นสาม สามบวกสี่เป็นเจ็ด ข้อนี้ก็เลยตอบห้ายกกำลังเจ็ดนะคะ อ่า ทีนี้ต่อไป ทันเนาะ ข้อที่ห้าค่ะนักเรียน อ่ะ ก่อนอื่น นักเรียนดูนะ ลบสองตัวเนี้ย ยกกำลังอะไร ยกกำลังด้วยเลขห้าซึ่งเป็นเลขคี่ เพราะฉะนั้นนักเรียนจะเปลี่ยนจากลบสองให้เป็นสองไม่ได้นะคะ แต่สิ่งหนึ่งที่เรามองเห็นตอนนี้คือมีฐานเป็น ลบสองเหมือนกัน เพราะฉะนั้น ครูก็เลยจะเขียนได้ว่าเนี่ยนะมันคือลบสองทั้งหมดยกกำลังตัวหน้าคือหนึ่งเอาหนึ่งไปบวกกับห้ากลายเป็นลบสองทั้งหมดยกกำลังหกแล้วก็คูณอยู่กับสองยกกำลังห้าที่เหลือ อ่ะทีนี้ดูต่อนะคะมันยังไม่จบเพียงเท่านี้ นักเรียนคะ เลขคู่ใช่ไหมแล้วฐานมันติดลบใช่ปะจากลบสองนักเรียนสามารถเปลี่ยนเป็นอะไร เปลี่ยนเป็นสองได้เลยมันก็คือสองยกกำลังหกคูณอยู่กับสองยกกำลังห้าก็เอาเลขชี้กำลังมาบวกกันข้อนี้ก็เลยตอบสองยกกำลังสิบเอ็ดค่ะ ทันไหมเอ่ย ต่อไปข้อที่หกนะคะ อ่าข้อที่หก เราทำอะไรได้บ้างตอนนี้ แน่นอนห้ายกกำลังสี่ไม่มีเพื่อนค่ะนักเรียนเขียนไว้ก่อน แล้วมีอะไรเหมือนกันอีก มีฐานลบห้าเหมือนกันใช่ป่ะ ซึ่งอันนึงเป็นยกกำลังสามอีกอันนึงเป็นยกกำลังหนึ่งเพราะฉะนั้นก็เอามันมารวมกันกลายเป็น ห้ายกกำลังขอโทษทีค่ะฐานเป็นลบห้านะคะเป็นลบห้าทั้งหมดยกกำลังสี่ซึ่งตอนนี้เห็นฐานอันนึงเป็นบวกอันนึงเป็นลบแล้วก็มองเห็นใช่ไหมว่าตัวที่ฐานมันติดลบเนี่ยเลขชี้กำลังเป็นเลขคู่ถ้ามันเป็นเลขคู่สามารถเปลี่ยนได้เลย ก็เปลี่ยนเป็น จากตัวข้างหลังสีแดงอะค่ะจากลบห้าก็เปลี่ยนเป็นห้ายกกำลังสี่ได้เลยเพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบห้า ยกกำลังแปดนะคะ ทันไหมเอ่ย อ่ะต่อมาข้อที่เจ็ดค่ะ ข้อที่เจ็ดขอมาอธิบายข้างล่างหน่อยนะ ลบสี่ทั้งหมดยกกำลัง สาม คูณกับสี่ยกกำลังห้า คูณกับลบสองทั้งหมดยกกำลังสามแล้วก็คูณกับสองทีนี้ข้อนี้เราจะทำอย่างไรนักเรียนดูข้อที่เจ็ดนะคะ ลบสี่ยกกำลังสามความหมายคืออะไรนักเรียน คือลบสี่ แล้วก็คูณกับอะไรคะ คูณกับลบสี่ ยกกำลังสองนักเรียนทันไหม เพราะนี่คือเลขชี้กำลังเป็นหนึ่ง อันนี้เลขชี้กำลังเป็นสองซึ่งมันคูณกันก็จับเลขชี้กำลังคูณกันเอ้ยจับเลขชี้กำลังบวกกันก็จะกลายเป็นกำลังสามเหมือนเดิม โอเคไหมคะ ทีนี้สี่ตรงกลางคูณสี่ยกกำลังห้าเขียนไว้เหมือนเดิม ลบสอง ลบสองทั้งหมดยกกำลังสามคืออะไร อ่ะ นักเรียนจะสามารถทำได้หลายวิธีมากข้อนี้ อ่ะ ครูบอกว่า เนี่ย ลบสองทั้งหมดยกกำลังสามอ่ะ มันคือลบแปดถูกต้องปะ ทันไหมคะ มันคือลบแปด เพราะฉะนั้น เพราะฉะนั้นข้อนี้ ลบสี่อ่ะ ครูขอคูณเลขก่อนนะคะ เอาลบสี่คูณกับแปด ลบแปดได้เท่าไหร่ ลบสี่คูณกับลบแปด แล้วก็คูณด้วยเลขสอง แปดสี่สามสิบสอง ลบเจอลบเป็นบวก สามสิบสองคูณสองเป็นเท่าไหร่คะ เป็นหกสิบสี่ใช่ป่ะนักเรียน เป็นหกสิบสี่ ทีนี้สิ่งที่เราเหลืออยู่ตอนนี้ก็คือ ลบสี่ทั้งหมดยกกำลังสอง ซึ่งสองเป็นเลขคู่ จากลบสี่เปลี่ยนเป็นอะไรคะ เปลี่ยนเป็นสี่ยกกำลังสอง แล้วมันก็คูณอยู่กับสี่ยกกำลังห้า เพราะฉะนั้น ตัวนี้เราสามารถจัดการได้ใช่ปะ จัดการกลายเป็นสี่ยกกำลังสองบวกห้านะคะ ทีนี้หกสิบสี่คืออะไรนักเรียน หกสิบสี่ก็คือ สี่คูณกันสามตัวนะคะ ดังนั้นค่ะ สองบวกห้าเป็นเจ็ด ข้อนี้เราก็เลยตอบสี่ยกกำลังสิบนะคะ โอเคไหม อันนี้ก็วิธีนี้ก็ได้ หรือใครอาจจะนึกวิธีอื่นออกอีกก็ได้เหมือนกันนะคะนักเรียน คือเรื่องนี้สามารถไปสู่คำตอบได้หลายวิธีมาก ขึ้นอยู่กับว่านักเรียนจะจัดรูปแบบไหน โอเคปะ อันนี้คือข้อที่เจ็ด ต่อไปครูขออธิบายข้อที่แปดนะคะ ไปดูข้อที่แปด ข้อที่แปด ยี่สิบเจ็ด คูณลบสามทั้งหมดยกกำลังสี่คูณสามยกกำลังสาม อ่ะ ข้อแปดค่ะ นักเรียนคะ ยี่สิบเจ็ด คืออะไรนะ คือสามคูณกันสามตัวใช่ปะคะ แล้วนักเรียนเห็นอะไร เห็นตัวฐานติดลบแต่เลขชี้กำลังเป็นเลขคู่ เพราะฉะนั้นเปลี่ยนได้ เปลี่ยนเป็นอะไร เปลี่ยนเป็นสามยกกำลังสี่ แล้วก็คูณกับสามยกกำลังสามคูณกับ นักเรียนคะ ลบเก้าทั้งหมดยกกำลังสอง เลขคู่ใช่ไหม เพราะฉะนั้นครูเปลี่ยนเป็นเก้ายกกำลังสองเฉยๆก็ได้ ถูกต้องไหมคะ นักเรียนรวมเลย สามตัวแรก เพราะฐานมันเหมือนกันแล้ว ถูกต้องไหม ฐานเหมือนกันแล้วเอาเลขชี้กำลังไปรวมกันค่ะ สามบวกสี่ เป็นเจ็ด เจ็ดบวกสามเป็นสิบ กลายเป็นสามยกกำลังสิบคูณอยู่กับเก้ายกกำลังสอง นักเรียนคะ เก้ายกกำลังสองคืออะไรนะ คือเก้าคูณเก้าถูกต้องไหม ดังนั้นค่ะ เก้าคืออะไรนะคะ เก้าคือสามคูณสาม แสดงว่ามันคือสามยกกำลังสอง อีกตัวหนึ่งก็คือสามยกกำลังสอง เห็นไหม พอทำไปทำมาฐานก็กลายเป็นเลขสามเหมือนกันทั้งหมดเลย พอฐานเหมือนกันทั้งหมดก็สามารถจับเลขชี้กำลังบวกกันได้เลย ข้อนี้ก็เลยตอบสามยกกำลังสิบสี่ค่ะ โอเคไหม ข้อ อ่ะ ข้อเจ็ดกับข้อแปดอาจจะยาวหน่อยนักเรียน แต่ทีนี้ข้อเก้า ข้อเก้ามันไม่ใช่ตัวเลขถูกต้องไหม เพราะฉะนั้นข้อเก้านักเรียนคะ ขอซูมข้อเก้าหน่อยนะ ข้อเก้าเนี่ยค่ะ มันเป็นฐาน x เหมือนกันหมดแล้ว แสดงว่าเราสามารถใช้เลขชี้กำลังเนี่ยค่ะ ไปบวกกันได้เลย ข้อนี้ก็เลยตอบ x ยกกำลัง สามบวกสี่เป็นเจ็ด เจ็ดบวกห้าเป็นสิบสอง นี่คือตอบแล้วนะ ข้อเก้า โอเคไหมคะ ต่อไปค่ะ ข้อสุดท้ายสำหรับวันนี้นะคะ ข้อที่สิบค่ะ นักเรียนเห็นฐานอะไรบ้างคะ เห็นฐาน A ถูกต้องไหม เห็นทั้งฐาน A และฐาน B แน่นอน A กับ B คนละฐานจะไม่สามารถมาจับเลขชี้กำลังคูณกันได้ จากตัวนี้ค่ะ มันคือ A ยกกำลังสองคูณอยู่กับติดลบก็จริง แต่เลขชี้กำลังเป็นเลขคู่เปลี่ยนเป็น A ยกกำลังสี่ได้เลย เพราะฉะนั้นจากฐาน A ตัวนี้ค่ะ ก็จะได้ออกมาเป็น A ยกกำลังหกถูกต้องไหม แล้วก็คูณกับอะไรคะ คูณกับ B ยกกำลังสาม โอเคไหม นักเรียนจะตอบแบบนี้ก็ได้ โอเคป่ะคะ หรือนักเรียนจะตอบอีกกรณีหนึ่งก็ได้เนาะ อ่า ครูขออีกหนึ่งวิธีนะคะ นักเรียนคะ จาก a กำลังสองเนี่ยมันก็คือ a คูณ a ถูกต้องไหม แล้วจาก a ยกกำ อ่ะ a กำลังสองก็คือ a ยกกำลังสอง ทีนี้จาก a ยกกำลังสี่มันก็คือ a ยกกำลังสองคูณอยู่กับ a ยกกำลังสอง ทันไหมคะ ทีนี้ b ล่ะ b ยกกำลังสามก็คือ b คูณกันอยู่สามตัว นักเรียนสังเกตนะ มันจะมีอยู่สามคู่ ใช่ไหม มันจะเหมือนกัน เพราะฉะนั้นเราจับกลุ่มใหม่ดีไหมคะ ก็จะจับเป็น a ยกกำลังสอง b คูณกับ a ยกกำลังสอง b หมายถึงครูแยกสีแล้วอะนะ a ยกกำลังสอง b โอเคไหม อันนี้คือสีเหลือง สีชมพู สีฟ้า เพราะฉะนั้นตอนนี้ a ยกกำลังสอง b คูณกันอยู่ทั้งหมดสามก้อน ข้อนี้ก็เลยตอบเป็น a ยกกำลังสอง b ทั้งหมดยกกำลังสาม เพราะมันมีอยู่สามก้อน โอเคป่ะ อันนี้ก็ได้เหมือนกัน ก็ขึ้นอยู่กับดุลพินิจของครูผู้สอนแต่ละคนด้วยนะคะว่าในรูปแบบของคำตอบนักเรียนจะออกมาในรูปแบบไหน บางท่านก็อาจจะอนุโลมได้ หรือบางท่านก็อาจจะบอกว่านี่มันต้องแบบนี้แบบนี้ก็ขึ้นอยู่กับครูผู้สอนด้วยนะคะ โอเคไหม อันนี้คือแบบฝึกหัด สามจุดสอง ก เดี๋ยวคลิปหน้าจะเป็นการหารเลขยกกำลังนะคะ เพราะฉะนั้นก็ฝากติดตามช่องนี้ด้วย แล้วก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกคนนะคะ สำ